ซีทวินันท์แจงปมภาพหลุด ชาล็อต สถานะคืออะไรตอบชัด กลายเป็นดราม่าเมื่อมีภาพหลุด ชาล็อตออสติน ที่ดูใกล้ชิดสนิทสนมกับซีทวินันท์ล่าสุด นักแสดงหนุ่มก็ได้ออกมาชี้แจงความสัมพันธ์ชัดเจนว่า ก็อย่างที่ฝั่งนู้นบอกเป็นเพื่อนกันครับผม ตกใจไหมกลายเป็นกระแสดราม่าตกใจครับ ก็เหมือนเพื่อนถ่ายรูปเล่นกัน ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องราวขนาดนี้ ผมก็ได้รับรู้ ก็เลยได้โทรไปหาทางผู้ใหญ่ เรารู้เรื่องได้ยังไง มีคนแท็กมาครับ ผมก็เลยได้ทราบเรื่อง เขาบอกว่าเป็นรูปเมื่อ4 เดือนที่แล้ว เอาเป็นว่ามันนานมาแล้ว จนถึงวันนี้ได้คุยกันไหม ห่างกันไปครับ เครียดไหม เครียดครับที่เราพยายามคุยกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็บอกว่าให้ใจเย็นใจเย็นก่อนเดี๋ยวก็หาทางเคลียร์กันได้ ใครเจอใครก็กลัวครับ ก็ถือเป็นประสบการณ์เป็นบทเรียนที่ทำให้เราโตขึ้นก็พยายามปรับตัว เขาได้มาขอโทษหรือยัง ได้ขอโทษแล้วครับ แฟนคลับเราว่ายังไงบ้าง เขาก็เป็นห่วงว่าเราจะโอเคไหม เราก็อยากจะขอโทษพี่ๆทุกคนและแฟนคลับและทั้งองค์กรฝั่งนู้นด้วย ด้านผู้ใหญ่ฝ่ายของเราว่ายังไงบ้าง ทางผู้ใหญ่ไม่ได้ว่าอะไรครับ ก็คอยดูแลเราเรื่อยๆ ตอนนี้ผมเริ่มที่จะทำงานขอมุ่งกับงานดีกว่า อยากโฟกัสที่งานมากกว่าตอนนี้ซีรีส์ก็กำลังออนด้วยและมีโปรเจกต์ใหม่ด้วย จากนี้การถ่ายรูปกับใครจะเป็นยังไง มันก็เป็นบทเรียนครับ ด้วยความที่เป็นเพื่อนกันเราก็เลยถ่ายเฉยๆไง ถ้าเพื่อนผู้หญิงมาขอถ่ายรูปกับเรา เราก็เฉยๆ เรารู้ว่าเราเป็นเพื่อนกันก็ถ่ายรูปเล่นกันใช้ชีวิตปกติ